ครับ วันนี้สวัสดีครับ สมาชิกนักตกปลาทุกท่านนะครับ ผมกฤษนะครับ Grit Nakorn นะครับ อ่า มีวันนี้ก็ว่าจะมาทำคลิปเพิ่มเติมนะครับ ในในในส่วนที่ได้ค้างไว้นะครับ สอบถามกันมาหลายคลิปอะครับ ผมก็ถ้าว่างก็จะทยอยทำลงให้เรื่อยๆนะครับ เอ่อคลิปผมอาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะผมไม่ใช่อยู่ดีๆก็มาถึงมัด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 เสร็จไม่ใช่ฮะจะอธิบายเหตุผล อ่าต่างๆละเอียดนิดนึงนะครับ บางทีคลิปอาจจะยาวก็สมาชิก แต่ผมว่ามีประโยชน์กับสมาชิกนะครับ ดูให้จบแล้วก็คิดตามแล้วก็ลองดูเหตุผลนะครับ อ่าวันนี้ผมทำจะมาเทียบคลิปคลิปเกี่ยวกับการต่อสาย PE กับสายช็อคหรือสายฟลูโรคาร์บอนนะครับสำหรับงานต่างๆนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ วันนี้ผมจะใช้ Bobbin แล้วกันนะครับ ไม่ไม่ต่อมือ เพราะผมมองว่าเรื่องของต่อมืองานตีเหยื่อปลอมเนี่ยสมาชิกทุกคนหลายๆคนเนี่ยเขาสามารถที่จะ มัดกันได้ต่อกันได้อยู่แล้วนะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวคลิปคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ผมค่อยมาทำเรื่องของงานมือวันนี้ผมจะใช้ Bobbin แล้วกัน นะครับ เห็นไหมครับนี่คือการต่อ Bobbin งานหน้าดินปลายสายของงานหน้าดินงานทะเลนะครับ นี่นะครับ ผมจะยาวหน่อยนะครับนี่นะครับ งาน jig งาน cast อะไรได้หมดนะครับ นะครับ เหตุผลที่ต้องทำนะครับ คือต้องอธิบายก่อนว่าทำไมเราต้องใช้เรื่องของการต่อ สายนำ นะครับ ผมเรียกว่าสายนำนี่คือ PE นะครับ นี่คือสาย PE ในรอกนะครับ มาจากรอก อันนี้คือสาย ฟลูโรคาร์บอนหรือสาย shock leader นะครับ แล้วแต่ คือ P สาย PE เนี่ยมันจะเป็นเส้นเล็ก เหตุผลที่ต้องทำผมจะอธิบายนะครับ บางคนยังไม่เข้าใจยังไม่ไม่นำไม่เป็นแล้วก็ไม่คิดจะนำสายนะครับ คือสาย PE เนี่ยเขาผลิตขึ้นมาให้มีหน้าตัดขนาดเล็ก ทนแรงดึงได้เยอะ นะครับ PE หนึ่ง PE สอง PE สามนี่ตกหน้าดินได้เลย PE สอง PE สามนี่ผมจะตกหน้าดินได้เลย PE สี่ PE ห้าเนี่ยก็สบายเลย นะครับ หน้าตัดจะเล็กมาก พอหน้าตัดเล็กปั๊บเนี่ย รอก รอกนะครับ รอกก็จะมีขนาดเล็กตามนะครับ อย่างตัวเนี้ยผมก็ใส่อยู่ประมาณ PE หนึ่ง PE สองเนี่ยสามร้อยเมตร แต่กลับกันนะครับ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้สาย N เนี่ย N สามสิบ สี่สิบ ปอนด์เนี่ย จะจุสายได้ สองสามร้อย เมตร นี่ฮะตัวขนาดนี้ เบ้งๆ แต่ตั้งแต่มีสาย PE ขึ้นมาเนี่ยแรงดึงรับแรงดึงได้เยอะเนี่ยรอกก็จะมีขนาดเล็ก เราก็ตกสบายครับ ถือรอกได้เล็กลงขนาดไล่ๆกำลังเบรกก็หนักนะครับรอกเดี๋ยวนี้ตัวนิดเดียวก็ เบรกหนักแล้ว นะครับ แต่ปัญหาของสาย PE เนี่ยนะครับ เขาทำมาเพื่อให้รับแรงดึง แต่แรงเกี่ยวกับแรงเสียดสีนะครับ พวกขูดกับแคมเรือ ขูดกับโขดหิน ตะกงตะกัว อุปสรรคใต้ใต้อ่าในในในน้ำนะครับ เขาจะไม่เก่งนะครับ เขาจะบาดแรงตึงเยอะๆเนี่ย ปึ๊กเดียวขาด ปึ๊กเดียวขาด ดังนั้นเพื่อความแข็งแรงของสาย PE เนี่ย เราจึงเกิดวิธีเขาเรียกว่าการนำสายนะครับ การนำก็คือการเอาสาย PE เนี่ยมาผูกเข้ากับมัดกับสาย เอ็น นะครับ บางคนบอกว่าไม่ต้องไปแล้วผมผูกได้ มัดได้ มัดยังไงก็ได้ แต่การมัดที่ดีนะครับ ต้องเรียบนะครับ เรียบสนิท ไม่มีปม ไม่มีรอยต่อให้สะดุดไกด์สามารถจะวิ่งเข้าไปในรอบ เข้าไปในไกด์ คันเบ็ดของเราได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ smooth smooth มาก นี่คือใช้ Bobbin หรือมือก็ได้นะครับ แล้ววันนี้ Bobbin ก่อนแล้วกันนะครับ เอ็น เนี่ยเราเลือกได้เลย เราจะใช้ขนาดเล็กเท่าไหร่ ใหญ่เท่าไหร่ห้าสิบ หกสิบ ร้อยปอนด์แล้วแต่ความยาว สองวา สามวา หนึ่งวา ก็เรื่องของเรานะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เอ็น เนี่ยถ้ามีขนาดใหญ่เนี่ยมันจะทนแรงเขาเรียกแรงเสียดแรงเสียดสีครับ เสียดทานนะครับ เสียดทานต่ออุปอุปสรรค อาจจะเป็นตอหม้อปะการังเทียมเสา เอ่อหินข้างล่างเนี่ย เอ็น เส้นใหญ่ก็จะทนทนได้ดีกว่า PE เยอะ PE นี่เขาเส้นเล็กมาก เขาทำมาเพื่อรับแรงดึงนะครับ เขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้รับแรงเสียดสีแรงเสียดทาน บางคนยังไม่เข้าใจเลยนะครับ ซื้อ PE สิบ มาตกปะการังเทียม ตกตอหม้อ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เส้นใหญ่ทน แต่จริงไม่จำเป็นนะครับ พี สาม แล้วคุณใช้วิธีการนำอย่างเงี้ย แล้วคุณใช้ เอ็น อย่างเงี้ยร้อยปอนด์อ๋อมันยังไม่พอสองร้อยเลยไหมอ่า และอย่าลืมว่าที่มันขาดเนี่ยมันอยู่ปลายสายประมาณเม็ดสองเม็ดที่อยู่ปลายสายแค่นั้นเอง มันก็ใช้งานได้เลย รอกเราก็ตัวเล็กนะครับนะครับต้องเข้าใจนะครับ บางคนยังไม่เข้าใจเรื่องนี้เลยนะครับ ผมบางทีผมถ้าตกปลาปลากับผมเนี่ยผมจะอธิบายให้เขาหมด บางคนยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ดูคลิปนี้แล้วก็จะน่าจะเข้าใจ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเนี่ยผมตัดของเก่าออกนะครับ นี่คือ Bobbin นะครับ หาซื้อได้ทั่วไป การต่อ Bobbin เนี่ยจะมีความแข็งแรง ปมจะเล็ก สวยนะครับ Bobbin นะครับ เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมไม่เห็นหน้าแล้วกันนะครับให้เห็นอุปกรณ์ ผมจะอ่าอ่าตรงนี้นะครับ เห็นนะครับอ่านะครับ เริ่มด้วย แล้วเนี่ยครับ เราก็เอาสายครับใส่เข้าไปในตัว Bobbin นะครับ Bobbin เนี่ยคือนี่คือตั้งเบรกนะครับ เดี๋ยว ปิดเดี๋ยวรอไว้ก่อนลืม อ่านี่ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวร่อง ที่เป็นตัวปรับเบรกปรับหนืดนะครับ แล้วก็ดึงหน่อยดึงให้ปลายมันโอเคนะครับเห็นนะ ดึงให้มันพอดี เสร็จแล้วก็ ตวัดอีกทีหนึ่งเพื่อความแข็งแรงแน่น นะครับแล้วเราก็ม้วนเข้าไปในในที่มันทำไว้ให้เป็นร่องเนี่ยนะครับ ก็ปกติก็ งานแนะนำนะครับงานจิกงานแคสเนี่ยเราไม่ยาวมากก็สักสิบ สิบสองรอบแต่ถ้าเป็นงานหน้าดิน ก็ประมาณสิบห้ารอบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ดูนะครับก็ สิบสองรอบนะครับบางคนอาจจะหมุนอย่างนี้นะครับแต่ผมมองว่ามันช้าทำอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วเราก็เอาสายเป็นสายฟลูโรคาร์บอน หรือสาย shock leader ก็ได้นะครับอันนี้ผมประหยัดนะครับผมใช้สาย shock leader นะครับผมจะมาทำให้ดู นี่ครับ นี่นะครับเราก็เอาปลายสายนะครับปลายสาย มองเห็นนะครับปลายสาย เห็นไหมครับนะปลายสายจับเข้าไป อ่า เราก็จับนะจับปั๊บแล้วก็ม้วนเพื่อจะเราต้องการจับนะครับ ประมาณสัก หนึ่ง สองเพื่อความแข็งแรงนะครับ สามรอบ นะครับแล้วก็อยู่อย่างนี้ อยู่นะ เห็นนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็เริ่มตวัด ม้วนเลยไหมนะครับ ตีลงไป ครับ อันนี้เป็นงานจิกนะครับประมาณสักยี่สิบรอบ เห็นไหมครับ สายเนี่ย มันจะวิ่ง วิ่งเต็มของเขาเองเห็นไหมครับเขาจะวิ่ง เสร็จแล้ว เราก็ดึงมันนิดนึงเราจะเราจะตีกลับนะครับเราอาจจะเริ่มต้นให้เขาสักสองสามรอบนะครับเราอาจจะรีดให้เขาวิ่งกลับสองสามรอบแล้วเราก็หมุนกลับ นะครับ วิ่งกลับไปให้เท่ากับจุดเริ่มต้นที่เรามาครั้งแรกครับ พอละนี่ครับ อันนี้งานจิกงานจิกไม่ต้องยาวนะครับประมาณนิ้ว นิ้วให้ให้ตัวรอยตรงนี้ครับประมาณสักนิ้วนิ้วนิ้วนิดนิดนิ้วหนึ่งอ่ะก็เยอะแล้วครับไม่หลุดละเห็นไหมครับสวย แน่นมันเกาะกับสาย ดึงออกได้เลยแล้วก็ดึง ดึงดึงนิดนึงนะครับ อืมผมดึงได้เลยนะ ดึง Bobbin ออกได้เลย ทีนี้เราก็ เก็บปลายสายดีนะครับปลายสายที่ว่ามัน มีการพันเกินไป ไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ดึง นะครับเห็นไหมครับดึงเสร็จจะเห็นว่ามันจะมีสามเส้นเส้นหนึ่งมาจากรอกเส้นหนึ่งเป็นสาย ช็อคสายฟูโรอีกเส้นหนึ่งก็คือสายที่เราเหลืออยู่ใน Bobbin เมื่อกี้นะครับ เราก็จับ ให้เข้าตรงกลาง เห็นไหมครับสามแยกทางแยก ให้เข้าตรงกลาง ตรงกลางระหว่างสาย PE จากรอกกับสายช็อคจับ แล้วก็ดึง นะครับอืม นะครับ ดึงไว้อย่างนี้ ให้มันเข้าเป็นตัว Y นะครับให้เข้าร่องพอดี นะครับไว้เราเราดึง ต่อไปนะครับ นี่นะครับผมก็ เอาสายปกติอยู่ในเรือก็ใช้เท้านะครับใครดึงก็ได้แต่เนี่ยอยู่อยู่บ้านนะผมใช้อุปกรณ์ตัวช่วยแล้วกัน ผมมีตัวจับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อ่า อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ อึดจึงเอ้ย อืม เห็นนะครับ นี่คือสายในรอก นะครับ นี่คือตัว Y นะครับที่เรา ที่เราจบเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับตัว Y ที่เราใส่เข้าไปในร่องเราดึงนะครับเราดึงเพื่อให้สายมันแน่น อืม นะครับนี่คือส่วนนี้คือสายที่เป็นสายอยู่ในม้วน อยู่ในม้วนของสาย shock shock leader นะครับ อันนี้คือสองเส้น สองเส้นคือนี่คือสาย PE ในรอกอันนี้คือสาย N สาย fluoro นะครับที่เหลือนะที่เหลือปลายอยู่นิดหนึ่งไว้จับ นะครับอันนี้คือสายที่อยู่ใน Bobbin เมื่อกี้นะครับ เราก็ ถักตัวเองนิดนึงนะครับ อืมพันรอบตัวเองอะนะครับพันรอบตัวเอง เห็นนะครับพันรอบตัวเอง ซูมให้เห็นชัดนิดนึงอ่า ครับแล้วก็ การพันตัวนี้แนะนำประมาณสัก อ่าไขว้กันนะครับ ก็อยู่นี่อย่างนี้ดูนะครับอย่างนี้ผมขึ้นจากข้างล่างมานะครับ อันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ผมก็ มาจากทางนี้ นะครับ อันนี้มาจากทางนี้ สลับกันนะครับซ้ายขวา อันนี้ผมมาจากทางนี้เห็นไหมครับ แล้วแต่นะครับพันทางเดียวกันก็ได้มันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ผมเอาง่ายๆแล้วกันผมเอาทางเดียวกัน ประมาณสัก สิบ สิบ ยี่สิบรอบนะครับพอละ บางคนไม่อยากให้ปมใหญ่ก็ สิบรอบก็พอ อืม ครับ นี่นะครับ มองเห็นไหมครับ นี่เป็นสายจากนี่แล้วก็เรียบ smooth ทีนี้สาย ที่เป็นสายช็อคที่เหลือเนี่ยเราตัดได้เลยครับ ตัดให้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 ชนพอดีนะครับให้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 มันลอยน้อยที่สุดไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ อืม เห็นไหมครับ ตัดพอดีเป๊ะ อืม แล้วเราก็ ถักเก็บถักตัว ถักตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือสาย PE ที่เป็นจากลอก อันนี้คือสาย PE ที่เหลือใน Bobbin เมื่อกี้นะครับ เรายังไม่ได้ตัด เราก็มัดตัวเองหน่อยนึง ตัวนี้เป็นการลดรอยรอยสะดุดนะครับ ระหว่างที่ว่าเราเก็บเข้าไกด์ปลายนะครับ ตัว tip top อะ เราก็เหมือนกับว่า PE มาจากเส้นเล็ก แล้วค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นเงี้ย ลดการสะดุดนะครับ อาจจะพันสักสิบยี่สิบรอบนะครับ ผมจะแนะนำสิบถึงยี่สิบนะครับ ขยันก็ยี่สิบ ขี้เกียจก็สิบรอบนะครับ อ่า นี่นะครับ มาดูตอนจบนะครับ ตอนจบ ตอนจบ ดูให้ดีนะครับ ตอนจบ หนึ่ง ตอนที่เราสอดขึ้นมานะครับ สอง นี่นะครับ ดึงขึ้นมาเนี่ย สาม สี่ ห้า เลยก็ได้ ผมขยัน เนี่ย เห็นไหมครับ แล้วก็ดึง ดึง ดึงได้เลย ดึงไป นี่นะครับ ลองดูนะ ดึงไปเรื่อยๆ นี่คือตอนจบนะครับ เราจบต้องการให้สายมันอยู่ด้านใน อืม เห็นไหมครับ ดึงเสร็จแล้ว เห็นไหมครับ สวยงาม อืม เห็นไหมครับ สวยงาม เดี๋ยวให้ดูตอนชมนะครับ แล้วก็ตัด ตัด PE ที่เหลือตรงนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ผมแกะก่อน ผมใช้ตัวเก็บ เห็นไหมครับ แป๊บเดียว ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยนะครับ ข้อดีไหมครับ ข้อดีเลยนะครับ เส้น เอ็น และเป็น พี และเป็นรอยต่อที่เล็กมาก แต่แข็งแรง อ่า นะครับ เนี่ยรอย รอยจบ ตรงนี้เป็นอาจจะไฟ ไฟเช็คลนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผม นะครับ นี่ก็ไฟเช็คนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายไฟเช็คลายคัตเตอร์นะครับ มันจะมี มันจะมีส่วนที่เป็นกั้นไว้ระหว่างสาย PE กับตัวไฟนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ผมก็เอาใส่ได้เลย กั้นเรียบร้อย อ่า เห็นไหมครับ สวย ไฟเช็คลนเรียบร้อยแล้ว ดึงก็ไม่หลุด ยังไงก็ไม่หลุด แข็งแรงมากนะครับ อืม สวยงาม เสร็จแล้วนะครับ เป็นรอยที่แบบ smooth มาก ครับ ก็มันอาจจะดูละเอียดนิดนึงนะครับ ความสามารถของกล้องหรืออะไรเงี้ย จริงๆแล้วถ้าเจอผมนะครับ มาหาที่บ้าน มาเจอกันตอนออกทริปเงี้ย ไม่เข้าใจยังไงนะครับ ทักมาคุยกันได้นะครับ ผมทำให้ดูละเอียดละเอียดเนี่ย ก็สามารถเอาไปใช้งานได้ ตัวนี้ไว้สำหรับงานหนักๆนะครับ พวก จี ที งานหน้าดินหนักๆ jig cast เนี่ยอยากได้ที่ว่ามีรอยต่อเล็กๆ น้อยๆ แต่ให้มีความแข็งแรงเนี่ย แนะนำก็คือใช้ Bobbin นะครับ โอเค เสียเวลานิดนึง แต่ว่าความสวยงามของงานมันจะดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ มีอะไรสงสัยทัก inbox มาได้เลยครับ ยินดีครับผม เดี๋ยวติดตามคลิปคลิปอื่นๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลงแล้วกัน ค้างไว้หลายคลิปมากนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ